พี่เอกราบขอบพระคุณนะคะ ที่มางาน A Fair ที่เซ็นทรัลชลบุรีนะคะ เราจัด 13 วันนะคะ และที่สำคัญสุดวันนี้ก็ต้องขอบคุณนะคะ ผู้จัดการนะคะอ้ำอ้ำแฟร์นะคะ มาให้เกียรติกับ A Fair ด้วยนะคะ นึกว่าประสบความสำเร็จแล้วจะลืมพี่ไอเดียเขาไม่ลืมนะคะเขามา
เราเป็นแฟนน้องนะคะต้องมาหารุ่นพี่
พี่เอไปงานอ้ำทุกวันเลย
พี่อาแชร์ให้ด้วยไง
ทุกวันเลย
ช่วยทุกวันช่วยทุกวันพี่อ้ำบอกว่าพูดไปต่อไม่ถูกเลย เดี๋ยวให้พี่มาตูมาแจกแจงอยู่เนี่ย ช่วยกันค่ะแฟร์พี่แฟร์น้องไอเดียค่ะ
ใช่ค่ะ
นะคะ
ความพิเศษของที่เซ็นทรัลชลบุรีครั้งนี้พี่เอมีอะไรยังไงบ้าง
ก็คือร้านค้าที่พี่อ้ำตอนนี้พักไป3 วัน พี่เอก็เอาร้านค้าที่ในอ้ำอ้ำอะค่ะ มาลงอยู่ใน A Fair ด้วย นี่คือความพิเศษค่ะพี่อ้ำขา
ค่ะเขามาดึงคนไปเรียบร้อยแล้วค่ะ
มาดึง
แล้วเราก็จะดึงคนของเขาไปครั้งหน้าของเรา
ใช่พี่อ้ำก็เลยวันนี้มาดึงคนเพื่อจะไปครั้งหน้าที่เซ็นทรัลลาดพร้าววันที่เท่าไหร่นะคะพี่อ้ำเซ็นทรัลลาดพร้าว
4 ถึง 10ค่ะ
4 ถึง 10 กันยา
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 ค่ะนะคะชนกับ A Fair ด้วยนะคะชนกันสัก
เอาชนอีกแล้วเหรอ
เอาอีกแล้วเหรอ
น่าจะคล่อม4 วันค่ะพี่อ้ำขาเพราะของพี่เอน่าจะจัดไปจนถึงวันที่13
เราไม่ตั้งใจเนาะน้องใหม่เนี่ยก็ต้องขอโทษพี่เอเป็นอย่างมากเลยเนาะ
อุ้ยทุกคนไม่ต้องขอโทษแค่ให้ทุกคนมา A Fair แทนอ้ำแฟร์ก็ได้ค่ะเปลี่ยนเป็นจากคำขอโทษเป็นคำเชิญชวนว่ามางานพี่เอที่ชลบุรีเยอะๆไอ้ยา
ก็เชิญชวนเนาะทุกคนมาที่เซ็นทรัลชลบุรีกันนะคะของที่อ้ำแฟร์ไอ้อ้ำจำชื่อตัวเองยังไม่ได้แล้วตอนนี้เริ่มงงเลยเอแฟร์อ้ำนะก็อยู่ที่นี่เยอะเหมือนกันเนาะ
ใช่ อ้ำอ้ำจัด อ้ำอ้ำแฟร์จัด อยู่ที่นี่เยอะเหมือนกันค่ะพี่อ้ำแต่เดี๋ยวจะโยกย้ายไปเพราะว่าเดี๋ยวที่เซ็นทรัลลาดพร้าวอะค่ะจะจัดอ้ำอ้ำแฟร์ก็เลยเดี๋ยวก็ทั้งสองที่สามารถช็อปจ่ายได้หมดเลยเดี๋ยว
ค่ะ ค่ะ
วันนี้ท่านมาก็แบบว่าช่วยเปิดตลาดให้แบบเต็มที่แล้วใช่ไหมคะ
ดีใจมากน้องอ้ำ support พี่เอตลอดเลยค่ะตั้งแต่เวสเกตแล้วน้องอ้ำก็ไปแล้วก็เห็นพี่เอจัดแล้วน้องอ้ำบอกว่าเนี่ยฉันอยากจัดแบบนี้บ้างอย่างเนี้ยค่ะก็ดีใจอย่างเนี้ยค่ะตอนนี้จัดธุรกิจอะไรก็จะชวนน้องอ้ำไปอย่างเนี้ยค่ะ
พี่อ้ำคือเอแฟร์ที่เซ็นทรัลคือแบบห้างแตกเลยคนแบบแฟนคลับมาให้กำลังใจแบบพี่อ้ำได้มาชม
เอแฟร์ห้างแตกหรือว่าอ้ำอ้ำแฟร์ห้างแตกคะพูดผิด
แฟร์ พี่อ้ำครับ
อ้ำกับเอแฟน
อ้ำอ้ำแฟร์ห้างแตกค่ะ
พี่เห็นแล้วหนึ่งก็ไม่ใส่
ค่ะอ้ำก็ถือว่าประสบความสำเร็จนะคะ
ค่ะใช่
ก็ เราก็เดินดำเนินรอยตามรุ่นพี่ของเราอะค่ะ เอแฟร์เขาก็เลิศคนก็เยอะอยู่ค่ะ
เพื่อนมาช่วยกันเยอะเลยนะคะ
เพื่อนมาช่วยกันเยอะเลยค่ะคือโชคดีว่าสถานที่มันกว้างพอให้คนมาถ้าสถานที่น้อยแล้วก็คือเอาว่าก็คงเต็มที่เท่าที่ทำได้นะคะ
ค่ะ
ก็อยากให้ทุกคนมาทั้งเอแฟร์และอ้ำนะคะ
อ้ำอ้ำอย่างเนี้ย
เราไม่ตีกันนะถ้าคนจะสงสัยว่าเราจะตีกันไหมก็มันจะตีหลังบ้านกันเล็กๆน้อยๆแต่ว่าคือเราก็รักกันแล้วก็ปรึกษาช่วยเหลือกันเสมอค่ะ
อ้ำ
หลังบ้านอาจจะตีกันเล็กๆน้อยๆใช่ใช่ค่ะขอบคุณพี่อ้ำ
หลังบ้านก็ตีกันตั้งแต่เด็กอยู่แล้วก็ยังตีกันทุกวันนี้นะคะ
ก็ happy แบบว่าประสบความสำเร็จทั้งคู่เลยนะเอแฟร์
อ่ะ ใช่ค่ะประสบความสำเร็จทั้งคู่เพราะว่าพี่อ้ำเนี่ยเป็นคนละเอียดมากค่ะเลือกร้านค้าแม้กระทั่ง
ค่ะ
prop ต่างๆที่ในงานพี่อ้ำ ดูด้วยตัวเองหมดเลย ดูลามมาจนถึง A fair ด้วยอะค่ะ บางทีอย่างเนี้ยค่ะ
ใช่ตอนนี้เดี๋ยวสั่งแก้เลยค่ะ
จับแก้เลยมาวันนี้นี่ตรวจแล้วจับแก้เลยอะค่ะ
ได้นอนบ้างไหมอ่ะ
โอ้โหจะบอกว่าอ้ำอ่ะ
พี่อ้ำ
เหนื่อยนะ
วันที่6อ้ำน็อกไปแล้วอ่ะคือมาทางล่างที่แบบว่า อ้ำแสบตาตอนนี้ยังแสบตาอยู่แล้วก็ปากอ่ะ ร้อนในเลยเพราะว่าเรากินน้ำน้อยปูต้องเข้าห้องน้ำแล้วก็กินเผ็ดด้วย
ชมชิมทุกวันเนี่ยเนี้ย
ชิมอาหารเผ็ดด้วยลิ้นแตกไปหมดเลยอะไรอย่างเงี้ยนี่เพิ่งดีขึ้นแต่ก็
พี่อ้ำไปงานเกือบทุกวันเลย อันนี้ก็เป็นความตั้งใจตั้งแต่แรกเลยนะคะที่แบบต้องไปทุกวัน
เกลือ
เราตั้งใจค่ะไม่ใช่ไม่ต้องทุกวันแต่เราก็พยายามที่จะ ทำให้เต็มที่ให้ร้านค้า รู้สึกว่าเขาโอเคอย่างเงี้ยแต่พอเขาอยู่ตัวแล้วเราก็สามารถปล่อยได้นะคะ
อย่างพี่เอครั้งนี้เป็นครั้งที่สี่แล้วเป็นยังไงบ้างคะแบบมันดีขึ้นเรื่อยๆไหม
ก็ดีขึ้นค่ะ ครั้งนี้มีพี่อ้ำมาอยู่ตั้งแต่วันเปิด ก็เลยรู้สึกอบอุ่นหัวใจอย่างเนี้ยค่ะหิวใจอย่างเนี้ยแล้วก็ทุกคนมาต้อนรับชาวชลบุรีมากันเยอะมากอย่างเนี้ยค่ะรู้สึกดีใจอย่างเนี้ยแล้ววันนี้ได้แขกรับเชิญเป็นพี่มาตูมมาช่วยเป็นพิธีกรให้ด้วยเพราะพี่อ้ำสายยาวก็เลยลากมายาวถึงงานนี้มาตูมมาหน่อยสิ
อะไรครับ
สงสารมาตูมมากมา
อะไร
ขอ
ตูมเนี่ย
อะไรยังไง
อนุญาตให้มาตูมยืนข้าง
มาตูมคือส่วนหนึ่งในความสำเร็จของอ้ำอ้ำนะคะนี่เราพูดถึงเอแฟร์แต่ขอพูดอ้ำอ้ำนิดนึงว่ามาตูมเนี่ยเป็นส่วนหนึ่งในความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่มากๆคือมาตูมกับหนิงปณิตานะคะตรงนี้เราก็เลยลากเขามาไหนๆก็ลากมางานแฟร์ของ
โอ้โห
อย่าใช้คำว่าลากมาสำหรับตูมอ่ะพี่อ้ำ
เดี๋ยวลากไปจนถึงงานพี่เอ
ให้ด้วยใจใช่ไหม
กับ พี่ เออ่ะเหมือนเป็นคนคนเดียวกันอยู่แล้วเพียงแค่ใช้แอปพลิเคชันคนละภาพเฉยๆแต่อ้ำเอคือเหมือนเป็นคนคนเดียวกันแล้วจริงๆใส่ชุดไซส์เดียวกันได้แล้วด้วยซ้ำอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ แต่ใช้แอป
ตูมก็เลยคิดว่าถ้าตูมช่วยอ้ำอ้ำแล้วตูมก็ต้องมาช่วยเอเหมือนกันเท่านั้นเองครับแต่ว่าอ้ำอ้ำเหนื่อยกว่านี้เยอะครับ
ขอบคุณค่ะพี่ประตู เหนื่อยกว่าเพราะว่าเจ้าของแฟร์อ้ำอ้ำเขาเยอะเรื่องเยอะแต่เออะอะไรก็ได
พี่เอเขาเป็นคนสบายๆเขาอะไรก็ได้เขาปล่อยอะค่ะอ้ำไม่ปล่อยแม้แต่จุดเดียว
้ ค่ะ ไม่ปล่อยเลย
อ้ำไม่ปล่อยอะไรแม้แต่นิดเดียวเลยคือเหมือนว่าสั่ง
เอาเท่าจริงๆเรื่องเยอะทั้งคู่นะครับแต่ที่ทำ
ตูมก็เยอะเหมือนกันเพราะตูมก็เข้ามาอยู่ในกลุ่มทีมงาน
คือคำว่าเรื่องเยอะของเราคือเราต้องการ
เหมือนเริ่มตีกันแล้ว
คือจริงๆเราต้องการคัดสิ่งที่ดีที่สุดมาในตลาดของพวกเราดีกว่าใช้คำว่าของพวกเรา
ค่ะ ของพวกเราใช่
เพราะว่าเราตูมองว่าตอนนี้ตลาดอ้ำๆกระแสมาแรงมากๆเพราะว่ามันไม่ใช่แค่ตลาดที่มีอาหาร
ค่ะ อ้ำและเอแฟร์ด้วยสองตลาด
อ้ำและเอแฟร์เป็นตลาดที่มาแรงมากๆขอว่า
อย่าลืมสิเธออ่ะเชียร์
ตายแล้วอยู่ตรงนี้ ไม่แค่จะบอกอ้ำและเอแฟร์เป็นตลาดที่มาแรงมากเพราะว่านอก
เธอคนเยอะขนาดนี้เธอหาว่าฉันไม่แรงได้ไงเนี่ย
แรงแรงแรงเพราะว่าทุกอย่างที่พี่อ้ำพี่เอคัดสรรมาในตลาดนะครับมันไม่ใช่เป็นแค่อาหารที่อร่อยแต่มันเป็นบรรยากาศที่แบบบางทีผู้สูงอายุมานั่งรอเราทั้งวันเลยนะ
ใช่ใช่
คือเขาใช้พื้นที่ตลาดเราเหมือนเป็นพื้นที่แบบปลอดภัยที่แบบให้คนในครอบครัวมานั่งรอมีคุณยายมานั่งรอพี่อ้ำตลอดทั้งอาทิตย์อย่างเงี้ยจนแบบเรารู้สึกเลยว่าการมาตลาดของพวกเรา3คนวันนี้มันมีความหมายมากๆเพราะว่า มีคนมารอเราจริงๆก็เลยอยากจะขอบคุณและอยากจะให้ทุกคนฝากแชร์ต่อและบอกต่อตูมเป็นส่วนหนึ่งเล็กๆฟันเฟืองเล็กๆในการทำตลาดนะครับก็เลยอยากจะบอกทุกคนว่าอยากให้ support เศรษฐกิจตอนนี้ก็ไม่ค่อยดีด้วยการที่พี่อ้ำพี่เอมาทำตลาดแบบนี้มันเหมือนเป็นการขยับให้มันธุรกิจการซื้อขายของพ่อค้าแม่ค้ามีรายได้ด้วยและคืนกำไรกับคนมาเดินด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ยขออนุญาตฝากเป็นการเป็นงานนิดนึงนะครับฝากทั้งเอแฟร์แล้วก็อ้ำอ้ำต่างหลังจากนี้ด้วยนะครับพวกเราตั้งใจกันทำมากครับ
เชื่อไหม เขาตัดออกหมดเลย
เอาเหรอเอาเหรอ
ใช่จากที่ฉันโดนมาแล้วอ่ะสัมภาษณ์เยอะแยะสัมภาษณ์เรื่องอื่นแค่ไม่เป็นวิ
งั้นเอาเรื่องส่วนตัวไหม งั้นเอาเรื่องส่วนตัวไหมใครมารอคุณที่ตลาดบ้างโอเคได้
ไม่เอาจะไม่พูด เอาเอแฟร์แล้วกัน
ใครมารอพี่เอที่ตลาดดีกว่า
ไม่เป็นไรเอาอ้ำแฟร์ดีกว่า
วันนี้พี่เอมากับคนคนหนึ่ง
ค่ะค่ะก็พี่ประตูมแล้วก็พี่อ้ำมาหลายคนไม่ใช่คนคนเดียว
ใช่เขามาเอแฟร์บ่อยมากคนคนนี้ถ้าอยากรู้ก็คือ
ค่ะ
อยู่แถวๆนี้แหละ
เปิดตัวหรือยังหรือยังไงหรือความสัมพันธ์เป็นยังไง
อย่าพูดอีกเหงื่อแตกโอเคคุยเรื่องอื่นดีกว่าพี่เล็กขา
ก็ขอให้ทุกคนมาเอแฟร์นะคะพี่เอเขาก็เป็นคนที่ มีลิ้นเขาเรียกลิ้นจระเข้อะกินอะไรอร่อยหมดเขาจะรู้ว่ารสชาติของความอร่อย
ค่ะ เอ๊ะชมหรือด่าเนี่ยชมว่าลิ้นจระเข้กินอะไรอร่อยหมด
อ๋อเหรอ
โอเคพูดเล่นกัน
เอาลิ้นดีอ่ะเขา taste ดีเรื่องการกินแต่เขาก็อาจจะเป็นคนที่แบบว่าไม่ได้สนใจอะไรมากมายเพราะเขาอยากจะสวยไงแต่เขาก็คือเป็นคนที่เลือกร้านค้าได้ดีดีมากๆอันต้องยอมรับนะคะแล้วก็ขอให้พี่เอประสบความสำเร็จมากๆเนาะ
มุมมามบ้างอะไรบ้าง เหมือนกันค่ะขอให้สำเร็จครึ่งหนึ่งของน้องก็พอ
ค่ะ ไม่น้องได้ครึ่งเดียวของพี่ก็พอค่ะ
เหมือนกันนะคะมาตูมด้วยนะคะ
ฝากไว้นะฮะไม่ว่าอะไรก็ตามลองให้เงินพิธีกรบ้างก็ดีฮะ
ได้เลยค่ะปีนี้ไม่ให้เลยพิธีกรล่าสุด
อะไรค่ะ คนนี้ไม่เคยให้เลย
ไปหาหมอเล่าสิ
อ๋อล่าสุดไปทำงานให้พี่อ้ำครับก็โดนฉีดเส้นเสียงไป10,000 กว่าบาทแต่พี่อ้ำให้เงินคืนมาครับ 1,000ครับ
เออ
ขาดทุนไป 9,000 แต่ไม่เป็นไรฮะทำด้วยใจ
อย่าเพิ่งออกอันนี้เอแฟไม่ออกเราออกอันนี้เชื่อไหม
ตั้งแต่คบกันมานี่รู้สึกว่าช่วงนี้บาทสุดมากเลยครับเพราะว่าพี่อ้ำจะแบบขอบใจนะ
ขอบใจนะพี่ไก่ขอบใจขอบใจนะ
เป็น
เอ
thank you thank you ไอเดียค่ะไอเดียค่ะ
ได้ครับก็ฝากไปด้วยกันนะครับผม
ฝากด้วยนะคะฝากเอแฟร์ฝากอ้ำอ้ำแฟร์ด้วยนะคะ
ฝากเอแฟร์ค่ะ ใครอยู่แถวๆนี้จังหวัดใกล้เคียงนะคะก็อย่าลืมมาเซ็นทรัลชลบุรีนะคะมาดูเอแฟร์มาช้อปปิ้งอาหารการกินเยอะมาก
ย้ำวันก็คือตั้งแต่วันนี้วันที่26นะคะทั้งหมด13วันเนี่ยนับไป13วันน่าจะเสร็จวันที่เท่าไหร่นะคะ
ถึงวันที่7 ครับวันที่ 7 ผมทำตลาดนี่แหละฮะถึงวันที่ 7นะครับ
ถึงวันที่7 กันยายนเนี่ย ใช่ 7 กันยาคือทำงานเยอะเกินจนจำวันอะไรไม่ได้แล้วอะค่ะ
วันที่1มีการประกวดครับผม
วันที่ 1มีการประกวดด้วยเนี่ย
ใช่เป็นเทศกาลวิ่งควายพอดี
มิสควีนเอแควร์วิ่งควายเนี่ยค่ะพอดีควายเป็นสัญลักษณ์ของจังหวัดชลบุรีเนี่ยค่ะเราก็ประกวดมิสควีนอยู่แล้วก็เลยเป็นมิสแกรนด์เอมิสควีนเอแควร์
ชลบุรีใช่ครับพี่เอ ใช่ ใช่จะมีการประกวด3 รอบครับมีวันที่1วันที่3และวันที่5
วิ่งควาย โอเคจัดประกวดด้วยคุณเต้นะคะ
ใช่
นะคะโอเคนะคะพี่อ้ำ
ค่ะก็ขอบคุณนะคะให้พี่สัมภาษณ์ก่อนแล้วไปแล้ว
ขอบคุณนะคะของพี่เอก็น่าจะหมดแล้วนะเป็นพี่มาตูมบอกคะ
ครับ
ไม่
พี่อ้ำ
ถาม
อ่ะ
อะไรมาสัมภาษณ์งานเขาไม่ได้นะ
ถ่าย ไปเดี๋ยว ถ่ายรูปอย่างเดียวกับ
ขอถ่ายรูป
พี่มาตูมขายกล้องแพลน
พี่เออยู่กลางดีกว่า
ได้
งาน
อุ้ยขอโทษ
เก็บเขา
อู้ดูสิหน้าอกโดนไหม
อุ้ยแต่พี่อ้ำค่ะขอโทษค่ะ